สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้ผมอาจารย์ Nuntapol นะครับก็จะมาสรุปทบทวนนะครับ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับในครั้งที่เจ็ดนะครับก่อนที่เราจะสอบมิดเทอมนะครับ เนื่องจากนักศึกษาเนี่ยบางที ทำเฉลยแล้วเนี่ย ยังผิดอยู่ผมก็เลยเอามาเฉลยให้นักศึกษาได้ตอบให้ถูกกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ถูกเนี่ยอย่าลืมไปแก้ไข ให้ถูกต้องนะครับส่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูในข้อแรกเลยนะครับ นักศึกษานะครับ จงบอกขั้นตอนของระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่ห้าวิธีครับ การระบุปัญหา การตั้งสมมุติฐานการรวบรวมข้อมูล การทดสอบสมมุติฐาน และการสรุปผล และการนำไปใช้อย่าลืมตอบภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยวันละคำ อ่าคราวนี้ ในข้อที่สองนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ย แบ่งออกเป็นสองประเภทสองประการด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ สิ่งอ่าก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือสิ่งที่มีชีวิตที่บอกว่าเป็นไบโอติกใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตอะไบโอติกนะครับ สองก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ และสิ่งแวดล้อมทางสังคมหรือว่านามธรรมสิ่งแวดล้อม นะครับ ข้อที่สามจงเขียนองค์ประกอบของระบบนิเวศวิทยาระบบนิเวศนะครับโดยแบ่งตามบทบาทหน้าที่ นะครับสามารถที่จะแบ่งออกเป็นสามบทบาทหน้าที่ด้วยกันนะครับอันแรกคือผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้บริโภคเนี่ยก็แบ่งออกเป็นผู้บริโภคปฐมภูมิผู้บริโภคทุติยภูมิผู้บริโภคตติยภูมินะครับ แล้วก็ผู้ย่อยสลาย นะครับ อ่า โอเค คราวนี้จงบอกปัจจัยเกื้อหนุนระบบนิเวศนะครับซึ่งมีอยู่สองด้านนะครับก็คือปัจจัยเกื้อหนุนระบบนิเวศทางด้านกายภาพและก็อีกอันนึงก็จะเป็นด้านชีวภาพนะครับในด้านกายภาพเนี่ย มีหก มีหกอย่างด้วยกันนะครับจำแนกออกเป็นหนึ่ง แสงแดด สอง บรรยากาศนะครับสาม ความเป็นกรดเป็นด่าง สี่อุณหภูมิ ห้าน้ำ หกดิน ทางด้านส่วนทางด้านชีวภาพนะครับภาวะที่ต้องพึ่งพาการภาวะที่ต้องพึ่งพา ภาวะที่ ภาวะมีการเกื้อกูลภาวะเป็นปรสิตภาวะล่าเหยื่อ และภาวะแข่งแย่งนะครับ คราวนี้มาดูว่าทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็คือในส่วนตั้งแต่ข้อห้าลงมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลัง midterm นะครับไปจนถึง final นะครับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้อันแรกเลยแบบมันแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับหนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติธรรมชาติที่ใช้แล้ว ไม่หมดสิ้นนะครับใช้แล้วไม่หมดสิ้นก็คือบรรยากาศ นะครับน้ำที่อยู่ในวัฏจักร สองทรัพยากรธรรมชาติที่ทดแทนได้นะครับเป็นน้ำที่อยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ดิน ที่ดิน ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์สัตว์ป่าทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะครับ สามเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ แร่ธาตุอันนี้ก็จะรวมถึงน้ำมันต่างๆด้วยนะครับที่ดินในสภาพธรรมชาตินะครับ จงบอก วิธีสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิครับเป็นภาพรวมของทรัพยากรธรรมชาตินะครับอันแรกก็คือ การถนอมรักษา การบูรณะหรือฟื้นฟู การปรับปรุงให้ดีกว่าสภาพที่เป็นอยู่จริงตามธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับการนำกลับมาใช้ใหม่ การใช้สิ่งอื่นทดแทน การสำรวจเพื่อค้นหาทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แล้วมีแนวทางอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้าง ข้อที่เจ็ดแล้ว มีทั้งหมดสิบสี่ข้อ หนึ่ง การใช้สิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมและค่านิยม สอง การลดอัตราการสูญเปล่าของทรัพยากรธรรมชาติ สาม การนำกลับมาใช้ใหม่ สี่ การใช้สิ่งทดแทนหรือสิ่งที่มีคุณภาพรองลงมา ห้า การป้องกันรักษา คราวนี้มาส่วนเรื่องของการอนุรักษ์ก็เป็นทรัพยากรสัตว์ป่านะครับ หนึ่งนะครับอนุรักษ์ยังไงบ้างมีอยู่เก้าอย่างด้วยกัน ร่างกฎหมายที่เหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ การไม่ล่าสัตว์ป่า การวางแผนแผนจัดการสัตว์ป่า การเตรียมนักวิชาการทางด้านสัตว์ป่า การเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ การบำรุงรักษาป่า การป้องกันไฟป่า การให้ความ รักษาและ เมตตาต่อสัตว์ การเพาะพันธุ์สัตว์ป่า อ่าพอผ่านในส่วนของทรัพยากรสัตว์ป่าแล้วนะครับมาดู ทรัพยากรดินนะครับ จงบอกปัญหาของทรัพยากรดิน ผมก็แบ่งออกมาเป็นสามข้อด้วยกันหลักๆอันแรกคือการกัดเซาะและพังทลาย โดยน้ำ การตัดไม้ทำลายป่าการเผาป่าการถางป่า นะครับพวกนี้ก็จะทำลายหน้าดิน สาม การเพาะปลูกและการเตรียมดินอย่างง่าย อ่าคราวนี้มาดู จงบอกสภาวะมลพิษทางอากาศของกรุงเทพมหานครแบ่งเป็นปัญหาใหญ่ๆดังนี้ มีไอตัวสารมลพิษอะไรบ้าง อันแรกก็คือมีฝุ่นละออง ก๊าซคาร์บอน คาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ photochemical oxidant ตะกั่ว นะครับพวกนี้เป็น อ่าเป็นเป็นสารที่ เป็นมลพิษในอากาศนะครับเป็นหลัก จงบอกการเข้าสู่ ร่างกายของสารเคมี หนึ่ง ทางจมูก สอง ปาก สาม ทางผิวหนัง ก๊าซพิษนะครับข้อสิบสองก๊าซพิษ แบ่งเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้คาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรเจนไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไนโตรเจน ออกไซด์ฟอสจีนนะครับนี่เป็นก๊าซพิษนะครับ อ่าคราวนี้ จงบอกประเภทของมลพิษทางน้ำตามแหล่งที่มาของสารพิษ อันนี้เราก็ตอบถูกกันเยอะนะครับมลพิษของน้ำที่เกิดจากน้ำโสโครกของแหล่งชุมชนนี่มาจากแหล่งชุมชน มลพิษของน้ำที่เกิดจากน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรม มลพิษของน้ำที่เกิดจากการเกษตรกรรม อ่าในส่วนของข้อสิบสี่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับที่นักศึกษาถามหากันอยู่ว่าเอ๊ะในการพัฒนา ที่ยั่งยืนนะครับตามหลักการของ Miller G. Taylor นะครับมีอะไรบ้างจะมีด้วยกันอยู่ ข้อใหญ่นะครับมีอยู่ สามหัวข้อนะครับมาดูสิครับและสามหัวข้อนี้นะครับก็จะแบ่งออกมา ตามจริงมีหลายๆอันนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างมาอย่างละหัวข้อละอันอันแรกเป็นแนวคิดเกี่ยวกับ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมมลพิษและการทำลายสภาพแวดล้อมนะครับ ก็มีอะไรบ้างทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องถูกควบคุม และจำกัดปริมาณการใช้ การบำบัดของเสีย ต้องเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการในกระบวนการ ผลิตทุกรูปแบบ นะครับ ข้อสอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการผลิต ที่มีการควบคุมคุณภาพ และการจัดการของเสียต้องได้รับการส่งเสริม และยอมรับจากผู้บริโภค ส่วนผลผลิตที่ได้จากกระบวนการผลิตที่ไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ต้องถูก ต่อต้านจากผู้ผลิต ต้องต่อต้องถูกต่อต้านจากผู้บริโภคและ ถูกจัดการโดยรัฐนะครับ ข้อสาม วัตถุดิบที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิต ต้องคำนึงถึงการป้องกันและ การเกิดมลพิษ และลดปริมาณของเสียที่จะเกิด ในกระบวนการผลิตก่อนนะครับซึ่งจะเป็นวิธีการที่มีค่าใช้จ่ายน้อยมาก และต้องคำนึงถึงความจริงที่ว่ายิ่งเพิ่มกระบวนการผลิตมากขึ้น มลพิษที่ออกสู่สู่ธรรมชาติก็จะเพิ่มปริมาณตามไปด้วย นะครับ ข้อสี่การลดจำนวนการบริโภค ทรัพยากรและการลดจำนวนของเสียที่ ถูกปล่อยออกสู่ธรรมชาติ เป็นสิทธิหน้าที่ ที่สำคัญของมนุษย์ที่พึงกระทำ นอกจากนั้นการนำของเก่ามา ใช้ใหม่ยังเป็นวิธีการที่จะช่วยประหยัด การใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีที่สุดด้วย ข้อสุดท้ายของอันนี้นะครับมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวเท่านั้น ที่ตั้งใจและเจตนาในการก่อให้เกิด ของเสียและปลดปล่อยของเสียออกสู่สภาพแวดล้อม อ่า คราวนี้เป็น แนวความคิด ทางวิทยาศาสตร์บ้างนะครับผมก็ลิสต์ออกมาอีกห้าข้อด้วยกัน มนุษย์ข้อหนึ่งนะครับมนุษย์ไม่สามารถสร้าง สสารหรือทำให้สสารสูญ สิ้นไปจากโลกได้ มนุษย์มีความสามารถเพียงแต่ เปลี่ยนรูปแบบของสสาร สสารบางชนิดนะครับ เราคิดว่าได้ทำลายให้สูญสิ้นไปแล้ว นะครับอาจปรากฏอยู่ในรูปอีกรูปแบบหนึ่งภายในหรือภายนอกตัวมนุษย์เองก็ได้นะครับ ในส่วนข้อสองนะครับตามธรรมชาติแล้วภายในกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีกระบวนการย่อยสลายคอยจัดการซากพืชซากสัตว์นะครับให้กลับกลายเป็นธาตุหรือสารอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สามนะครับอย่าพยายามใช้กระบวนการทางฟิสิกส์หรือเคมีเพื่อกำจัดสสาร ผลิตภัณฑ์หรือของเสียจากอุตสาหกรรมที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยกระบวนการรีไซเคิล นะครับใช้กระบวนการรีไซเคิล สี่นะครับพลังงานเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้หรือทำให้หมดไปจากโลกได้ มนุษย์เพียง สามารถเปลี่ยนรูปพลังงานจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่งเท่านั้น มนุษย์ไม่สามารถสร้างพลังงานได้เองนะครับแต่จะได้รับพลังงานจากพลังงานที่เปลี่ยนรูปจากพลังงานในรูปแบบอื่นเท่านั้น ข้อห้านะครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลกจะได้รับพลังงานที่มีคุณภาพสูงจากไหน ดวงอาทิตย์ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่เปลี่ยนพลังงานแสง ให้ เป็นพลังงานเคมี แล้วส่งต่อเข้าไปยังกระบวนการถ่ายทอดพลังงาน และจะมีการสูญเสียความร้อนซึ่งเป็นพลังงานที่มีคุณภาพต่ำกลับสู่สิ่งแวดล้อมกลับสู่บรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ อันสุดท้ายนะครับ แนวความคิดตามหลัก ทางจริยธรรมสิ่งแวดล้อม ห้าข้อนะครับโลกอยู่ได้ถ้าไม่มีมนุษย์แต่มนุษย์อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีโลก สอง หน้าที่ของมนุษย์คือการเข้าใจธรรมชาติและ กระทำการใดๆที่จะช่วยให้ธรรมชาติดีขึ้น ไม่ใช่คอยตักตวงและแสวงหาความสุขจากธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตทุกสปีชีส์มีสิทธิ์ที่จะอยู่รอดหรือดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่นะเพื่อความอยู่รอดนะครับมิฉะนั้นมันก็จะสูญสิ้นไปจากโลก แต่สิทธินี้จะต้องไม่เป็นการกระทำที่แสวงหา ประโยชน์เฉพาะตัวโดยไม่คำนึงถึง สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ สี่นะครับมนุษย์ไม่สามารถแสวงหาความสุขที่สมบูรณ์ที่สุดในชีวิตได้ถ้าไม่รู้จักความพอเพียงนะครับ ข้อห้านะครับ การกระทำบางอย่างสร้างผลดีต่อระบบนิเวศทำให้เกิดความยั่งยืนและเกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในโลกและตัวเราการกระทำนั้น เราอาจสรุปได้ว่าถูกแต่ในมุมกลับกันมันอาจส่งผลร้ายต่อระบบนิเวศอื่นหรือสิ่งมีชีวิตสปีชีส์อื่นก็ได้นะครับนี่เป็นคำตอบสิบสี่ข้อ ที่ให้ผมให้ให้นักศึกษาได้ได้ลองตอบดูนะครับจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนี่ที่ผมสอนตั้งแต่ทั้งทั้งวิชาเลยนะครับตั้งแต่ midterm จนถึง final นะครับผมสรุปเอาไว้สิบสี่ข้อนะครับ คราวนี้มาดู งานหลัง midterm นะครับเดี๋ยวเราจะหลังจากนี้เราก็จะสอบ midterm นะครับแล้วเราก็จะมาดูงานหลัง midterm นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือว่าหนึ่งจะทำ present เดี่ยวนะครับคนเดียวเลยทำชีตบวกกับคลิปวิดีโอ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับสองคลิปทำสองงานนะครับมี work หนึ่งกับ work สองนะครับ work ละคะแนน work ละห้าคะแนนครับทั้งหมดสิบคะแนน อ่ามาดูมีมีสอง work นะครับ work ที่หนึ่ง นักศึกษาไปเลือกดูนะครับจะเอาหัวข้อไหนก็ได้นะครับเลือกดูแต่อย่าให้ซ้ำกันของแต่ละ ภาควิชานะครับอันแรกเลย ทรัพยากรป่าไม้และการอนุรักษ์ดูป่าไม้นะครับสัตว์ป่าและการอนุรักษ์ดิน นะครับ มลพิษทางอากาศ นะครับมลพิษทางน้ำ นะครับ จากสารเคมีเสียง การจัดการ ขยะและของเสีย นะครับ โอเคมีป่าไม้มีสัตว์ป่าดินอากาศ น้ำ สารเคมีเสียง ขยะของเสีย นะครับ โอเคอันนี้นะครับเลือกเอาข้อเดียวนะครับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง นะครับมา present ทำคลิปให้สวยงามนะครับ โอเคนะครับได้ไหม ต่อมา homework ที่สองนะครับ ก็จะเป็น ให้เลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะครับกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน อี ไอ เอ นะครับการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เลือกมาหัวข้อหนึ่งในใน work ที่สองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการจัดการ สิ่งแวดล้อมนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ นักศึกษา ทำชีตนะครับมีส่งชีตนะครับเรียบร้อยสวยงามไม่มีตัวหนังสือเยอะเกินไปนะครับ เป็นตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ยไม่เอาชีตเนี่ยนะครับควรให้มีรูปประกอบด้วย เราส่งสองอย่างนะครับมีชีตกับวิดีโอส่วนวิดีโอนะครับการนำเสนอวิดีโอเนี่ยน่าสนใจน่าฟังนะครับ อ่าไม่สำคัญคือไม่อ่าน หรือพูดอธิบายให้พูดอธิบายเนี่ยเป็นธรรมชาติเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องนะครับเน้นนะครับไม่อ่านตามชีต นะครับไม่อ่านตามชีตนะครับ อ่า จบแล้วครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับก็คือว่าไปทำ test ที่หนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจทั้ง midterm แล้วก็ final นะครับเสร็จเสร็จแล้วก็มี work สองงานคือทำชีตแล้วก็คลิปวิดีโอสองคลิปนะครับมาส่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ